ไปนั่งหลบร่มตรงต้นตรงรถตรงรถน้ำอะ พี่นุ้สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดทักทายหน่อย พี่ตองทักทายหน่อยไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดนี่สนับคงสนับข่าวเสียฟอง อะไรชิชิ
หกสามมาหกสามมาเจอห้าสิบไร่นะห้าสิบไร่นะ
ที่ที่นี่ปกแดงค่ะ ปกแดงระยองนะคะ เยอะมาก นี่ไง เจ้าของงาน
รวมกันดีกว่า
<laughs>
รออยู่ ไม่ต้องเรียกนะดูเพื่อนดูเลย เอามือไปทำอะไรตอนนี้
<laughs>
โยงใจช่วยกันขยับนะขยับขึ้นไปเรื่อยๆขออนุโมทนาสาธุร่วมกัน ท่านใดพร้อมนะครับศรัทธาหนึ่งพันบาทมาบอกผมได้เลยครับผมจะให้พื้นที่ที่นาทีครับไม่ต้องจบปีนี้นะครับจากหน้ายกออก
ที่นี่ประเทศไทยครับ
ตอนนี้เช็คที่แปดแล้วครับ เช็คที่แปดนะครับรายชื่อที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารอศรัทธาอยู่นะครับรอศรัทธาท่านใดศรัทธาเดินมาหาผมที่กองบริการ
เอาน้ำยากันตายครับ เอามาพี่พี่เหมียวเดี๋ยวให้
นะครับ เด็กวัดนะครับรับศรัทธาทุกท่านทุกคนทุกท่านเลย